สวัสดีครับเด็กๆทุกคน วันนี้พี่โก๊ะมีเรื่องที่น่ารู้และน่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องการละเล่นงูกินหางมาเล่าให้เด็กๆฟังครับ เด็กๆรู้ไหมครับ การละเล่นงูกินหางเป็นการละเล่นเลียนแบบชีวิตสัตว์เลียนแบบลักษณะท่าทางของงูนิยมเล่นกันในงานเทศกาลและงานรื่นเริงต่างๆครับเด็กๆ ช่วงต่อไปพี่โก๊ะจะพาเด็กๆไปเรียนรู้วิธีการเล่นและกฎกติกางูกินหางกันครับถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลย การละเล่นงูกินหางผู้เล่นจะเล่นเป็นกลุ่มโดยมี1คนเป็นพ่องูและอีก1คนเป็นแม่งูครับ ผู้เล่นที่เหลือจะเป็นลูกงูให้เกาะเอวแม่งูไว้ และระหว่างพ่องูและแม่งูจะมีบทสนทนาโต้ตอบกัน
แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อโศกโยกไปโยกมา
แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อหินบินไปบินมา
แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อทรายย้ายไปย้ายมา
กินหัวกินหางกินกลางตลอดตัว แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อโศกโยกไปโยกมา
แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อหินบินไปบินมา
แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อทรายย้ายไปย้ายมา
กินหัวกินหางกินกลางตลอดตัว แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อโศกโยกไปโยกมา
แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อหินบินไปบินมา
แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อทรายย้ายไปย้ายมา
กินหัวกินหางกินกลางตลอดตัว
เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ การละเล่นงูกินหางสนุกใช่ไหมล่ะ นอกจากจะสนุกแล้วยังมีประโยชน์ด้วยนะ มีประโยชน์อะไรบ้าง เดี๋ยวพี่โก้จะเล่าให้ฟังกันครับ การละเล่นงูกินหางทำให้ผู้เล่นเกิดความสามัคคีกันในกลุ่ม รู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ซึ่งเด็กๆจะเห็นได้ว่าฝั่งแม่งูมีความสามัคคีในการวิ่งหลบพ่องู ทำให้ลูกงูถูกจับได้น้อย และเหมือนเป็นการออกกำลังกายให้เด็กๆมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอีกด้วย วันนี้พี่โก้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเด็กๆอย่าลืมนำการละเล่นงูกินหางไปเล่นกันนะครับ บ๊ายบาย